ก่อนใช้งานนะคะ เราควรที่จะจัดเตรียมสถานที่ของเราให้เหมาะสมนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ พื้นที่ที่ลมแรงนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งานแล้วก็คุณภาพขนมของเราค่ะนะคะ หรือจะให้ดีกว่านั้นก็ควรที่จะใส่ที่กั้นลมด้วยนะคะ หาที่บังลมให้ดีค่ะ บังลมให้ไฟนิ่งสุดๆไปเลยนะคะ แล้วขนมของเราจะออกมาดีค่ะ นะคะ อย่าปล่อยให้ลมพัดแก๊สนะคะ ถ้าลมพัดแก๊สแล้ว แก๊สพัดไปมาแล้วกระทะเราจะไม่ร้อนค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหาที่บังลมให้ดี จัดสถานที่ให้เหมาะสมนะคะ ช่างลองเปิดแก๊สให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเปิดใหม่เปลวไฟก็จะประมาณนี้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ชมงานสวยๆจากร้านสิงห์ทัยคิทเช่นนะคะ วันนี้ทางเราจะจัดเป็นชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสค่ะ ตัวนี้เป็นงานที่ป๊อปมากๆเลยในขณะนี้นะคะ ก็คือ ลูกค้าชอบมากๆนะคะ ถูกใจมากๆสำหรับชุดเตาขนมครกรุ่นฐานบังลมเหล็กของเราค่ะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าชุดนี้ได้อะไรบ้าง ชุดเตาขนมครกจะมีให้เลือกหลายแบบ 1 เตา 2 เตา เตาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นชุดเตาที่มีชุดใสนะคะ หรือจะเอาในรูปแบบไหนก็แจ้งได้เลยค่ะนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นนะคะ ในรูปแบบที่ไม่มีสายนะคะ เพราะว่าสามารถเลือกได้ค่ะ เลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าชอบแบบที่มีสายหรือว่าแบบที่ไม่มีสายก็สามารถเลือกได้ค่ะนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวนี้ตัว แก๊สนะคะ จะเรียกเขาว่า เตาสแตนเลสปาก 13 นะคะ สำหรับท่านที่สนใจที่จะรับเฉพาะเตาก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ หรือจะรับเป็นชุดแบบนี้ก็สามารถเลือกได้ค่ะ อันนี้คือครบแล้วนะคะสำหรับ เตา ขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสนะคะ ตัวนี้คือชุดเบื้องต้นค่ะนะคะ ไม่มีสายนะคะ รับแค่ เตา2ใบแบบนี้นะคะ เตา2ใบก็คือจะได้รับตัวเตากล่องสแตนเลสปาก 13 นี้2ชิ้นค่ะนะคะ มียางรองขาเตาให้เรียบร้อยนะคะ ไปพร้อมกับวาล์วแบบนี้ค่ะ ในส่วนของวาล์วเราก็ถ้าซื้อยกชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้ค่ะ ตามมาตรฐานของทางร้านนะคะ มีรับประกันให้1เดือนนะคะ ระยะยาวได้รับส่วนลดค่าอะไหล่นะคะ แล้วก็มีอะไหล่ที่ตรงรุ่นเปลี่ยนนะคะ ในระยะยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ มีใบรับประกันให้นะคะ วาล์วเราจะมีการ test ก่อนที่จะส่งทุกครั้งค่ะ ได้ของไปนะคะ ถ้าเราแยกไปให้ใส่นะคะ ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ มีหลายๆคลิปที่เราทำให้ชมค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะลองใส่ให้ชมด้วยเช่นกันนะคะ ฝาค่ะนะคะ ฝาสแตนเลสนะคะ หูจับเชื่อมสแตนเลสเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็คือสวยงามนะคะ วัสดุดีแล้วก็ มีความทนทานนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานกันยาวๆ แล้วก็จะทนความร้อนนะคะ หูจับตัวนี้ก็จะไม่หลุดง่ายๆค่ะ แล้วก็เงาวับเลยสแตนเลสนะคะ สแตนเลสนะคะ ด้วยความที่เป็นงานสแตนเลสนะคะ เขาอาจจะมีรอยแบบนี้นะคะ ปะปนมาทุกชิ้นเลยค่ะ งานทุกชิ้นนะคะ สแตนเลสในร้านนะคะ จะมีรอยงานแบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอท่านที่เข้าใจนะคะ ให้มองดูในภาพรวมนะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนมค่ะ พิมพ์ขนมของทางร้านนะคะ เป็นของ M นะคะ ของ M ไซส์มาตรฐาน 28 หลุมค่ะ จำนวน 28 หลุมนะคะ ช่างคะวัดความกว้างให้ชมด้วยค่ะนะคะ ความกว้างเขาจะอยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ ตัวพิมพ์มาตรฐานนะคะ 13 นิ้วนะคะ คิดว่าถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นวัสดุตัวอื่นนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ 13 นิ้วนะคะ น่าจะใช้กันได้นะคะสำหรับท่านที่มีพิมพ์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ไม่สะดวกใช้ยี่ห้อนี้นะคะ มียี่ห้อที่ชื่นชอบอยู่แล้ว มีรูปแบบมีพิมพ์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ไม่อยากได้เป็นพิมพ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ ตัดพิมพ์ออกได้เลยนะคะ รับเฉพาะตัวเตาก็ได้ค่ะ รับเฉพาะอะไหล่เป็นบางอย่างก็ได้ตามความสะดวกนะคะ หรือจะรับเป็นชุดจากทางร้านได้เลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นพิมพ์ 13 นิ้วสามารถใช้กันได้ค่ะ ขอดูเตาข้างในนะคะ เตาตัวนี้เรียกเขาว่าเตาสแตนเลสปาก 13 ค่ะ สามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้นะคะ ดีไซน์ของเรานะคะ ตัวปากเนี่ยจะเสริมคิ้วขอบคิ้วอย่างหนานะคะ เพื่อรองรับน้ำหนักของกระทะค่ะนะคะ กล่องตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ กล่องสแตนเลสด้านในมีไส้แก๊สเรียบร้อยค่ะนะคะ ไส้แก๊สตัวงานเดียวกันกับเตาเครปญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งระยะยาวทางเรามีอะไหล่ที่ตรงรุ่นนะคะ ไว้คอย support ลูกค้านะคะ มียางรองขาเตาให้เรียบร้อยค่ะ วัดปากให้ชมด้วยนะคะ ปาก 13 นะคะ เราเรียกเขาว่าเตาสแตนเลสปาก 13 ค่ะ แบบนี้นะคะ จะรับแค่เตาสแตนเลสปาก13ก็ได้ค่ะนะคะ หรือสะดวกรับเป็นชุดเตาขนมครกที่เราจัดเป็นชุดนะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ ถูกใจในรูปแบบไหนสะดวกในรูปแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แผ่นกระจายความร้อนนะคะ สำหรับชุดเตาที่ทางร้านจัดเป็นชุดขึ้นนะคะ ทั้งชุด บังลมเหล็กหรือว่าฐานสแตนเลสทุกชุดที่จัดนะคะ จะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนที่อยู่ในชุดนะคะ ตัวแผ่นกระจายความร้อนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ถ้าต้องการที่จะขอซื้อเพิ่มเติมแล้วส่งพร้อมกันค่ะสำหรับแผ่นกระจายความร้อนนะคะ แต่ว่าในชุดจะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องแจ้งเพิ่มเติมค่ะ แล้วส่งพร้อมกันได้เลยนะคะสำหรับแผ่นกระจายความร้อน พิมพ์ถ้าได้ผ่านการเผาแล้วสีของเขาจะเข้มขึ้นนะคะ สีเขาจะดำเข้มขึ้น เพราะว่าตัวนี้เป็นพิมพ์ใหม่ก็ยังจะขาวๆใสๆแบบนี้นะคะ แล้วในกรณีที่นะคะ ลูกค้าอยากได้แค่ตัวเตากล่องสเตนเลสปาก13นะคะ แล้วไม่เอาพิมพ์ค่ะ นะคะ ช่วยเอาพิมพ์ออกให้หน่อยค่ะ นะคะ ไม่รับพิมพ์ เขาจะ ไปใส่พิมพ์ของ ลูกค้าเองนะคะ ก็จะ เหลือนะคะ ในรูปแบบนี้เนาะนะคะ ฝารับนะคะ ไม่รับแค่พิมพ์นะคะ ฝา13นะคะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะ เอาฝาออกแล้วก็เราลองใส่วาล์วให้ลูกค้าดูค่ะ นะคะ ได้รับของไปให้ใส่วาล์วตามนี้เลยนะคะ ใส่ไม่ยากค่ะ ถ้ารับแค่เตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทำตามคู่มือการใช้งานที่เราได้แนะนำว่าเตาในรูปแบบนี้นะคะ ควรที่จะใช้ควบคู่กันกับหัวปรับแรงดันต่ำนะคะ ถ้ารับแค่เตาแล้วก็ไปหาสายใส่เองนะคะ ให้ดูหัวปรับนะคะ ให้ดูหัวปรับที่คุณลูกค้าจะนำไปใส่ก่อนว่าเป็นแรงดันต่ำหรือไม่นะคะ ให้ใช้ควบคู่กับแรงดันต่ำนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่รับชุดสายก็จะไม่มีนะคะ มีแค่เตาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อ นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับชุดสายให้ชมค่ะนะคะ เอาสายมาต่อด้วยนะคะ มาค่ะ เตาของเรานะคะ ถ้าเอาไปต่อเองนะคะ ให้ดูที่หัวปรับก่อนนะคะ ว่าเป็นแรงดันต่ำนะคะ หรือไม่นะคะ ให้เช็คดูก่อนนะ ให้ใช้ควบคู่กันกับแรงดันต่ำเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไปหาสายแก๊สแล้วก็ใส่หัวปรับเองนะคะ เตาสามารถใช้ได้กับถังทุกไซส์ทุกขนาดเลยค่ะ ถังเล็กก็สามารถใช้กันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อให้ชมนะคะ คุณลูกค้า ถ้าเป็นชุดสายที่อยู่ในชุดที่เราจัดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นชุดที่มีชุดสายด้วยนะคะ ความยาวก็จะได้ เหมือนกันรูปแบบเหมือนกันในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ว่าหัวปรับเราจะเป็นสีแดงนะคะ ของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ตัวนั้นเป็นหัวของทางร้านนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเปิด นะคะ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูไปพร้อมกันค่ะ นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ เราควรที่จะจัดเตรียมสถานที่ของเราให้เหมาะสมนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ พื้นที่ที่ลมแรงนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งาน แล้วก็คุณภาพขนมของเราค่ะนะคะ หรือจะให้ดีกว่านั้นก็ควรที่จะใส่ที่กั้นลมด้วยนะคะ หาที่บังลมให้ดีค่ะ บังลมให้ไฟนิ่งสุดๆไปเลยนะคะ แล้วขนมของเราจะออกมาดีค่ะ นะคะ อย่าปล่อยให้ลมพัดแก๊สนะคะ ถ้าลมพัดแก๊สแล้ว แก๊สพัดไปมาแล้วกระทะเราจะไม่ร้อนค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหาที่บังลมให้ดี จัดสถานที่ให้เหมาะสมนะคะ ช่างลองเปิดแก๊สให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเปิดใหม่เปลวไฟก็จะประมาณนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ค่ะ ปรับได้ เดี๋ยวค่อยช้าๆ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 เดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนนะคะ ปรับตรงไหนคะ ชี้ด้วยค่ะ ปรับตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ปรับทีเดียว นะคะ ตรงที่ปรับทีเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปรับอีก เวลาที่ใช้เราก็แค่เปิดบริเวณนี้ค่ะ ควบคุมบริเวณนี้ซ้ายขวาแค่นั้นนะคะ เปิดเบา เปิดแรงนะคะ จะเลี้ยงไฟ นะคะ จะ วอร์มเตาหรือว่าจะเลี้ยงขนมนะคะ ก็สามารถปรับตรงบริเวณวาล์วนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ การใช้งานง่ายๆนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ปรับไฟ ถ้าคุณไม่ปรับลมนะคะ แก๊สมันก็จะยังไม่สวยนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ แค่นี้นะคะ เอาปรับให้ใหม่เลยค่ะ ตรงกลางมันยังปิวๆอยู่ เดี๋ยวไฟตรงกลาง เรียบร้อยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ เป็นตัวไหนแคปภาพไว้แล้วทักเรามาได้เลยนะคะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพไว้แล้วทักเรามาได้เลยค่ะ ถ้าจะรับแค่ตัวแก๊สแบบนี้นะคะ ให้แจ้งว่าเตาสแตนเลสปาก 13 นะคะ หรือ จะรับเป็นชุดเตาขนมครกก็ไปขอดูภาพต่างๆ ชุดต่างๆ เพิ่มเติมได้ในแชทเลยค่ะ ช่างปิดให้ด้วยค่ะ ปิดเวลาปิดหมุนให้แน่นนะคะ หมุนให้แน่น ทุกครั้งนะคะ แค่นี้เอง